คุณมากนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจป้าค่ะ ค่ะ ไปทำธุระต่อได้เลยค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะที่พรทานข้าวหรือยังเนาะคะสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะน้องค่ะสวัสดีค่ะ ยิน ค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังทานข้าวอยู่หรือเปล่าเนาะ วันนี้เข้ามาช้าไปนิดหนึ่ง10 นาทีแล้วค่ะ ยังเงียบอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีเข้ามาหลานหนึ่งคนนะคะ ค่ะ ใครว่างเข้ามาทักทายป้าได้นะคะสวัสดีค่ะ ฝนตกโปรยๆ นะคะเคยไปอยู่ แต่พอ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้ว มีแต่ผ่านค่ะเข้ากรุงเทพก็ผ่านเนาะโคราช วันที่29ไปดูรำวงชาวบ้านที่บ้านตะลวก
วงชาวบ้านอะไร
เขาจัดรำวงชาวบ้าน แต่ก็ยังดีนะคะที่เวลาเพิ่มขึ้นมาค่ะ
รุนเขาเมื่อเช้าหมอก็มาตรวจลูกน้ำไง
อืม
เดินมาตรวจลูกน้ำ
ด้วย
คลิปสม่ำเสมอไป หนูไม่ได้เข้าไปดูนาทีหนูหรอกว่า เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ทางนู้นหนาวไหมคะฝนตกไหม ฝนตกหรือเปล่า ก็มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ มันต้องใช้เวลาอย่างเงี้ย คนที่เขาไปเร็วก็เร็ว เรียนต่อที่เดิมก็ดีแล้วเอาให้จบม.6 ตรงนี้เลย ค่อยไปต่อ
ว่าจะคุย เดี๋ยวโทรทิศทำงานบ่มดทิศทำงานบ่
ไปดูช่องใหญ่แล้ว เห็น คลิปของ น้องคนหนึ่ง
ขอให้คลิปปังๆแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
นี่บังเตะก็ เธอรัวแต่เจ้าหอย ยังนา
หาย
ขอ เรียน ก็เป็นภาระของย่า เป็นย่านะคะค่ะเพราะ
น้องๆหลานๆเข้ามาให้กำลังใจเนาะแล้วก็เพื่อนใน เพื่อนครีเอเตอร์ด้วยกัน
เราก็นั่งรถทัวร์ไปเนาะ จะเห็นว่าที่ป้าเคยลงคลิปลงอะไรนะคะพาน้องไป รู้ท่านไหนที่รู้แล้วก็ผ่านได้ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะ แล้วแต่เนาะ โอ้ยคุณเพื่อน สวัสดีคุณเพื่อนเป็นยังไงบ้างวันนี้ร้อนไหม
ใส่น่ากินมากเลยยังไม่ได้โพสต์บอก
โพสต์แล้ว
โพสต์ไปแล้ว
ยังไม่ได้ดู
มันยังไม่ถึงป้าไง
ในแพลตฟอร์มนี้หรือว่าเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ป้าจำไม่ได้
ระบบเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ เห็นหน้าฟีดก็มีไลฟ์
เราชาวครีเอเตอร์ก็จับมือกันไปเนาะค่ะ ค่ะ ทุก เป็นยังไงบ้างวันนั้นสนุกไหม <laughs> ค่ะคนที่ เขาประสบความสำเร็จก็มีเนาะในแพลตฟอร์มเนี้ย <laughs> ค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังทานข้าวอยู่หรือเปล่าเนาะ วันนี้เข้ามาช้าไปนิดนึงจากสุรินทร์เขาส่งไปที่มหาราชค่ะ ก็ไปกับแม่ของน้องอะค่ะไปกับแม่ของน้อง ก็ไปพักอยู่ จะสิ้นเดือนแล้ว ชาวนาอย่างป้าเนาะชาวนาที่ปังเนาะ คลิปของเราคงจะปังสักคลิป สู้กันต่อไปเนาะค่ะ จะได้มีแรงสู้กัน6 เดือน 7 เดือนก็ สู้กันไปก่อนเถอะค่ะ เนาะ สู้กันไปก่อน <laughs> อย่าแหละจะไปให้กำลังใจ จะไปโค้งรำด้วยนะ
โค้งยัง โค้งรำคำเพลง
เช้าทุกครั้งเราก็ตื่นขึ้นมาเนาะ อันดับแรกก็ จับโทรศัพท์อันดับแรกเลยค่ะ ค่ะ มีภาพนิ่งก็รายได้แล้วเนาะค่ะ ค่ะก็มีประสบการณ์มีการแชร์บอกประสบการณ์ที่ผ่านมาของครีเอเตอร์ท่านนั้นนะคะ ค่ะหยุดนะคะเพื่อนๆ นอกจากเราจะหยุดเองนะคะ <laughs> ชั่วโมงก่อนเนาะ คุยกันเบาๆก่อนนะคะ
เป็นกระป๋องของ หยิบกาแฟให้
อ๋อ
กระป๋องหนึ่ง
เรียนผ่านสตรีมแล้วค่ะ ก็จะเล่าประสบการณ์บอกเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามา จากทางเมืองไทยนี่แหละค่ะ พอเปิดสร้างรายได้ก็เอาเลขบัญชีทางเมืองไทยอะค่ะ คิดว่าจะมีปัญหาเนาะแต่ก็ไม่มีปัญหา หลานสาวน่ะ หลานสาว ที่เลี้ยงอยู่ทุกวันก็ ตอนเล็กๆน้องไป
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำเนาะ แต่เราก็อัด
นุ่งหอย
คลิปยาวไป ทำคลิปยาว
หารายได้กับ แพลตฟอร์มที่เขามีให้ที เมื่อวานฝนลงโปรยๆเนาะ แถวบ้านค่ะ ที่สุรินทร์นะคะ
เลยอัปเดตนะ
นั่นไง มันอัปเดตเรื่อยๆเหมือนมีมาตลอดอันนี้เห็นแล้วเห็นดวง
แต่อย่างว่าหนู เซ็ตโทรศัพท์หนู
แน่นุ่งหอยทาแน่ คือตอน แรกๆเนาะได้ดะคลิปโตก็
ใช่
ไอ้ที่เขา
ที่เราแผ่วเพราะว่าคลิปที่เราเคยทำแล้วมันเดิมๆไง
ตรวจสอบ นุ่งหอย
ความคิดเห็นกันเนาะค่ะ กับที่ได้ไปดูได้ชมเพื่อนๆมาเนาะค่ะ ค่ะ แบ่งปันบางคนที่ยัง
เต็มหน้าเลย
อืม
ผู้สาวอยู่ข้างหลังปะแป้งเต็มหน้าเลย
อืม กิงุดตือโรยกิปะแปงเลย
ยายก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะได้ตอนไหน ก็ตื่นเต้นเนาะ ที่เห็น น้องเข้ามา อ๋อ ทานแล้วค่ะ งานขนดินช่วงนี้ก็ มีเยอะค่ะ มีเยอะ ทุกคนก็ สวัสดีค่ะ หนึ่งดวงค่ะ เคยไปอยู่ แต่พอ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้ว มีแต่ผ่านค่ะ เข้ากรุงเทพก็ผ่านเนาะ โคราชดูเพื่อนอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ดู เพื่อนๆไลฟ์สดอย่างสม่ำเสมอ แล้ววันที่เราขึ้นไลฟ์สด เพื่อนๆก็ จะเข้ามาแบบน้องจะมีภาวะเป็นโรคนี้คือ ตับจะแข็งค่ะ ตับจะแข็งแล้ว ทางโรงพยาบาลก็ที่ร้านน่ะ ได้สมัครเป็น
บอกว่าเห็นแต่ตัวหนังสือไอตัว สีแดงแล้วก็คำว่าสด ดวงตาอะไรคือไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
เนี่ยแต่ของ
วันนี้อากาศร้อนร้อน
เคยกินแนนเห็นไหม กีเธอกอยก็ห้องหรือ เขาก็ยัง